คุณผู้ชมครับ พี่น้องที่อยู่ในสนามแห่งนี้ครับ จับตาดูให้ดีครับ คุมเกมการเปิดตัวโดยหมายเลข สิบห้า ครับ อ้นประกรณ์ธรรมโชติและน้องนดครับ พงษ์ปนดเอี่ยมสมบูรณ์ก่อน
งาน
ดูว่าจะทนแรงกดดันจากพี่ๆด้านหลังได้หรือไม่ครับ
งานนี้จะมีงานมุดงานแทรกงานใส่ขึ้นมาหรือเปล่าหนุ่มเม้งการยางเนี่ย reverse grid แล้วไปสตาร์ทอยู่ในอันดับที่ห้านะครับงานนี้ผมว่าสนุกแล้วโต๊ะกลางนี่ไปสตาร์ทอยู่ในอันดับที่เจ็ดครับ
เอาแล้วครับมาแล้วครับเข้ามาแล้วครับเอาแล้วครับเดี๋ยวผมต้องเงียบเสียงสักนิดนึงนะครับให้รถได้ปล่อยตัวครับ
ครับ และไฟดับการแข่งขันเริ่มต้นขึ้นครับ ISUZU One Make Race ต่อเอ้ย
โอ้โห เอ้ยเอ้ยอะไรครับนั่น
ยังไงเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรกันครับ โอ้ยพงษ์มโนชครับ
โอ้โหเกิดอะไรครับจังหวะนี้ครับ
โอ้จังหวะนี้
ขวางมาเต็มๆเลยครับโอ้โหล้อพับไปเลยครับโอ้โห
มี wheel spin ครับ wheel spin
ล้อพับไปเลยครับโอ้โหในจังหวะนี้ครับบีบหัวใจจริงๆครับใครที่ผ่านมาได้ผ่านมาครับโอ้โหดูภาพช้าตรงนี้ครับน้าหนุนครับ
เป็น wheel spin ครับของหนุ่มเม้งครับไปสะบัดเจอกับรถของบุญยางครับชนสะชนบุรี
โอ้โห โอ้โห
แล้วไปสะกิดรถของพงษ์มโนชเข้ามาขวางสามคันครับติดกันอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้โหตรงนี้ครับเพียงแค่ออกรอบแรกเท่านั้นครับเอาแล้วครับ
ยังไงครับตรงนี้เดี๋ยวต้องดูครับว่า
ต้องมี safety car หรือเปล่าครับหน้าจังหวะนี้
โอ้โห The Last Battle ครับแค่เริ่มต้นก็เดือดแล้วตอนนี้
โอ้โห อีกแล้วครับอีกแล้วครับโอ้โห ปกรณ์ธรรมโชติบอกผมอยู่ในเหตุการณ์อีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับโอ้โหมานาคาเฟ่รอดมาได้ครับ
แต่ก็เสียหายเหมือนกันครับสำหรับมานาคาเฟ่บุรีรัมย์
อ้าวเจ้าโต๊ะกลางขึ้นมาเฉยเลย นะครับเจ้าโต๊ะกลางขึ้นมาเฉยเลย
โต๊ะกลางอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไปครับขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ
อ่าเดี๋ยวดูนะฮะว่าในสนามจะว่ายังไงนะครับ ตรงนี้ครับอ้าวมาดูกันต่อไปครับแหมแค่ออกตัวก็แบบตื่นเต้นกันเหลือเกินนะ ไปได้ใช่ไหมน่ะ
ดูแล้วไปได้ครับไปได้ครับไปได้
ไปได้นะเออหน้าเส้นดูแล้วครับในสนามไปได้ครับ
ครับ
เสียแล้วครับโอ้โหเสียดายจริงๆครับจังหวะนี้
อ้าว
มาดูครับอ่ะผู้นำครับตรงนี้เป็นของสุภกิจพระแก้ววสิงห์ครับฉัดห้าหนึ่งนั่นเองครับ
ตอนนี้นี่อย่างที่บอกแล้วครับว่าเกมมันเริ่มสนุกครับเพราะว่าตัวเก่งๆนี่เมื่อกี้นี่เจอใครสิทธิ์ในทางตรงเลยโอ้โห
สามคันเลยครับหนุ่มเม้งอย่างนี้นะครับพงษ์ปนดด้วยนะครับ
ดูภาพช้าตรงนี้เห็นนะฮะสังเกตดีๆนะครับ
ขึ้นมาแล้ว
หนุ่มเม้ง
อ่าฉัดเปิดออกมาปุ๊บเม้งจะตามฉัดขึ้นมาแต่จังหวะนี้ครับโอ้โหไปปะทะครับจังหวะนี้ครับแล้วทำให้น้องนดเสียอาการมาอีกคนหนึ่ง
พยายามจะขึ้น
เสียดายทางทางตรงนี้มากนี่ครับ
คือ คือตัวเองอ่ะไปส wheel spin กับเบอร์สิบห้า
ใช่
wheel สิบห้าเสร็จก็ไป cannon กับรถหมายเลขเก้าของสมรนภเข
ใช่ครับ
รถหมายเลขเก้าไปเกี่ยวเอารถหมายเลขหกมาแล้วขวางหน้าหมดเลยครับ
อือหือ คันอื่นก็เลยแบบหลุดออกมาได้ครับดูครับโอ้โหน่าเสียดายครับดูนี่อันนี้ไงไปโดนตรงนี้ครับ
โอ้โหภาพนี้ไม่เคยเห็นนะฮะ
ท้ายใช่ครับ ท้ายออกไปอย่างนี้ครับ
ครับ
น่าเสียดายแทนน้องนดครับ
ก็ต้องไล่กันมาก็ต้องสู้กันต่อครับตรงนี้ใครที่อยู่ก็ต้องสู้กันต่อไปครับ ผู้นำยังคงเป็นห้าสิบเอ็ดสุภกิจพระแก้ววสินตามด้วยโต๊ะกลางวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์
เรียกว่าเป็นสนามส่งท้ายครับเพื่อแชมป์ประจำปีครับโอ้โหกดดันน่าดูเลยครับ
ครับ
เสียดายจังหวะนี้สุดจริงๆครับแหมอ่ะเชียร์กันต่อไปครับหมายเลขห้าสิบเก้าตรงนี้ขยับขึ้นมานะครับห้าสิบเก้าเป็นของธนพลชูเจริญผลครับหรือเบสเทอร์โบยามใช่ไหม
ครับเบสเทอร์โบยำครับ
มาครับขึ้นมาครับขยับมาตรงนี้ครับหมายเลขเจ็ดสิบแปดครับ
เอ็ม แม็ก นครสวรรค์ครับคันนี้
นั่นแหละครับเอ็มเอ็มแม็กนี่คือทัชกรทรงสิริครับ
ครับ
เบสเทอร์โบยำครับหมายเลขห้าสิบเก้านี่ก็มาลองกันอยู่ในช่วงแรกๆนะครับเพื่อจะเต็มตัวในปีสองพันยี่สิบสองนะครับ
โอ้ตอนนี้อรรถพลเกตพยัคฆ์ครับรถหมายเลขเจ็ดเข้าพิษไปแล้ว
อืม
แต่รถที่มีปัญหาใน crisis ในช่วงสตาร์ทเมื่อสักครู่นี้ก็ยังวิ่งต่อครับ
เอามาดูครับตรงนี้ครับมานาคาเฟ่ครับบุรีรัมย์ครับ ไซมอนมาปะเขครับหรือพี่สมรเอาตกไปครับทั้งคู่เลยครับทั้งห้าสิบหกและหกสิบเก้า
เอา ห้าสิบหก
พัชชัยปราณีชนครับและก็หมายเลขหกสิบเก้าคือวรพจน์สะอาดพันธ์ครับแหมต้องออกจากการแข่งขันแล้วลงบอกกวดไปแล้ว
อันดับที่สิบเอ็ดและสิบสองนะครับคู่นี้
โอ้โหนี่ฮะเจ้าสัวครับเจ้าสัวครับนี่ครับพีพีแม็กบอวินนะครับ
ครับ
พันธทนแซ่เตียวครับ นี่ครับหนุ่มเม้งครับเอาแล้วครับหนุ่มเม้งจอดไปแล้วครับนี่ครับรถหมายเลขสิบหกครับ
โอ้ไม่ไหวครับ
โอ้โห ยังเหลืออีกหนึ่งคันครับนี่คือโต้งสตันนะครับโต้งสตันครับหมายเลขยี่สิบสองครับสังกัดเดียวกับหนุ่มเม้งนั่นเองครับ
เรียกว่าลงมาหาประสบการณ์ในรูปแบบของ One Make Race ซึ่งปีหน้านี้น่าจะมาเต็มตัวครับ
โอ้โหเจ้าสัวครับหนึ่งเจ็ดหนึ่งอีกคนครับนี่ครับณัฐพงษ์เหลาคมครับนี่ครับอัมพันธ์การช่างครับยังอยู่ในการแข่งขันครับตรงนี้ครับถ้าณัฐพงษ์เหลาคมเพียงแค่จบนะครับณัฐพงษ์เหลาคมนี่จะ มีสิทธิ์ได้แชมป์ประจำปีของเขาในรุ่นเขานะครับ
โอ้โหว่านี้สนุกครับ สุภกิจพระแก้ววสินครับ
ทำถูกต้องแล้วครับฉัดบอกว่าประคองครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าฉัดจบอย่างนี้ครับแชมป์ประจำปีของเขาน่าจะตกเป็นของฉัดแน่ๆครับ ซึ่งตรงนี้ครับเจ้าโต๊ะกังครับหมายเลขเก้าสิบแปดครับปกติที่เราจะเห็นโต๊ะกังนี่ล้นไม่ล้นก็เลยไม่เลยก็หลุดนะฮะตอน
โต๊ะจ๋าทุกทีเราต้องบอกแล้วครับโต๊ะจ๋าดีๆนะโต๊ะฮะ
โอ้ตรงนี้
เที่ยวนี้โต๊ะจ๋า
โต๊ะหลุดมาได้ครับดีไม่อยู่ในกลุ่มก้อนที่ชุลมุนกันตรงนั้นครับโอ้โหดูโต๊ะฮะดูโต๊ะครับแชปเลอร์ฮะดูครับขับเอาใจทีมงานผู้บริหารแชปเลอร์น่าดูเลยครับดูฮะโอ้โหเป็นไงครับหมายเลขเก้าสิบแปดครับนี่ครับโอ้จากแชปเลอร์ครับดูครับมาแล้วครับแม่อันดับสอง
ครับ
overall ครับหล่อทีเดียวครับจาก ที เค โอ้โห
ด้านหลังนี่เป็นเบสเทอร์โบยัมครับหมายเลขห้าสิบเก้าแล้วก็มีมานาคาเฟ่ครับสมรมะปะเขครับ
โอ้โห สองพัน กว่าคนครูครับขอบคุณมากครับ สองพัน กว่าคนดูครับที่ดู live streaming ตรงนี้ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาครับนี่คือสนามส่งท้ายครับหาแชมป์ประจำปีครับโอ้โหดูครับเดือดตั้งแต่รอบแรกจนถึงตรงนี้ครับโอ้โห
สุภกิจพระแก้ววสินนี่ต้องบอกว่าตอนนี้เขาเพียงแค่ขอประคองตัวเองให้จบโดยไม่มีปัญหาอะไร
ถูกต้อง
มีลุ้นเรื่องของคะแนนสะสมว่าที่แชมป์ทันที
ฉัดไปแล้วครับฉัดวิ่งนำไปแล้วครับ ห้าหนึ่ง ครับเอาตรงนี้ครับเอาโหเบสโทโบยำเบสเบสจอนได้ตรงนี้ครับหมายเลขห้าสิบเก้าครับทวนมาแล้วเรียบร้อยไหมโอ้โหยังไงครับโอ้โหได้จริงๆครับ
เอายังไงเบส ต้องปล่อยครับ
แต่ไม่ยอมครับตรงนี้เป็นลายของโต๊ะกลางครับเอาโต๊ะกลางเอาคืนครับชกโอ้โหมานาคาเฟ่ก็ไม่ยอมเหมือนกันครับนี่ครับไซมอนมาซาเขครับอะไรครับเนี่ยอันดับที่สอง สาม สี่ครับไม่ยอมกันเลยทีเดียวครับโอ้โห
ไซมอนมาไซมอนนี่ตอนนี้ไม่สนใจสภาพรถแล้วข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นขอว่าอะไรถ้ามีช่องฉันจะต้องขยับขึ้นไปให้ได้เพื่อที่จะเอาถ้วยมาฝากชาวบุรีรัมย์ครับ
อะไรครับเนี่ยอยู่ๆก็เดือดขึ้นมาครับในกลุ่มนี้ครับดูครับแชปเลอร์โดนกดดันครับจากเบสเทอร์โบยำครับหมายเลขห้าสิบเก้าครับกดดันเข้าไปครับกดดันเข้าไปครับกดดันเข้าไปครับบี้เข้าไปครับบี้เข้าไปครับ
แล้ว พี่ป๊อปพี่ป๊อป พี่ป๊อปดูด้านหลัง
ครับผม
มาแล้วโต้งสตัน
มาอีกคนครับโต้งสตันก็มาแล้วครับโอ้โหนี่พวกที่จะมาลองในปีหน้าครับกดดันขนาดนี้เลยเลยนี่
โอ้โหแล้ว
โอ้โห
ถ้าโต้งสตันหลุดขึ้นมานี่ผมบอกเลยนะฮะโต๊ะกลางเหงื่อออกขาเลยนะครับ
สนุกครับ โต๊ะครับโต๊ะหนีได้โต๊ะหนีไปครับใครเป็นกองเชียร์โต๊ะกลางครับส่งแรงใจเร็วครับส่งแรงใจเชียร์โต๊ะกลางเลยครับเอาแล้วครับมานาคาเฟ่มาแล้วครับมานาคาเฟ่ครับไซมอนครับไซมอนครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับมาแล้วครับดูครับโอ้โห
ลูดขวาลูดซ้ายแล้วตบขวาใครปิดลายเลยไม่ให้ใครขึ้นครับตรงนี้
เหนื่อยจริงๆครับบอกเลยครับเหนื่อยจริงๆครับในรุ่นนี้เอาโต้งสตันมาแล้วครับถึงมานาคาเฟ่แล้วครับโต้งสตันมานาคาเฟ่มาแล้วครับนี่ครับฉัดยังเป็นผู้นำครับหยียืดออกไปในทางตรงจะเข้าสู่ทีสามแต่ตรงนี้ครับอันดับที่สองยังเป็นของวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์ครับ
ไซมอนยังไม่ยอมครับตรงนี้พยายามจะปิดเอาให้ได้เหมือนกันต้องป้องกันด้านหลังและต้องการเอาหนึ่งอันดับแซงเบสเทอร์โบยำขึ้นมาเพื่อที่จะไปติดท้ายวุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์ครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับแหมโต้งสตันครับกดดันพี่ไซมอนครับกดดันพี่ไซมอนเอาเบสโทโบยามก็หลุดออกไปครับเอาแล้วครับเรียงหน้ากระดานแล้วครับสามคันแล้วครับเรียงหน้ากระดานครับจะเข้าสู่ทีสี่ครับยังไงครับโต้งสตันออกมาเปิดไลนอกครับโต้งสตันเปิดไลนอกได้หรือไม่ได้หรือไม่
โอ้ไม่มีช่องให้ขึ้นเลยตรงนี้ครับสำหรับไซมอนครับด้านนอกนี่เป็นโต้งสตันกับเบสเทอร์โบยำทั้งคู่อ่ะภาพช้าครับเกิดอะไรขึ้นนะ
มีภาพช้าให้ดูครับเกิดอะไรขึ้นครับหมายเลขแปดสิบเก้าครับซูเปอร์พิกครับน้องใหม่นะซูเปอร์พิกนะครับหมายเลขแปดสิบเก้าคือสุรชัยเพ็งผ่อนครับจากเอหมูสดนั่นเองครับแหมหลุดออกไปครับ
โอ้โห โอ้โห ขวางตรงนี้ดีนะเพื่อนไม่วิ่งมาหา
นี่ไม่มีมา เอากลับมาดูโอ้โหตรงนี้เรียบร้อยครับแซงมาได้แล้วครับเจ้าโต้งสตันครับจากเมงอีกคันหนึ่งครับหมายเลขสองสองครับโอ้โหขึ้นมาครับขยับขึ้นมามาเล่นกับเบสโทโบยำครับเบสโทโบยำครับเอายังไงครับโอ้โหดูโต้งสตันขับครับดูโต้งสตันขับนี่ดูนะฮะถ้าปีหน้าเขาอยู่นะครับผมว่าเดือดแน่ๆครับโอ้โห
แล้วคู่นี้ผมบอกเลยครับปีหน้าน่าจะเป็นตัวแปรสำคัญในรุ่นของ สามจุดศูนย์ ครับ
เอาละครับพี่ไซมอนล่องแผ่วไปเรื่อยๆแล้วครับเหมือนหน้ารถบูบูบี้บี้ของพี่ไซมอนอาจจะมีปัญหาไปกันครับ
น่าจะเป็นการประคองหรือเปล่าตอนนี้
ประคองแล้วครับเพราะพี่ไซมอนก็มีคะแนนอยู่นะครับบางทีไม่ต้องแลกแล้วครับสนามสุดท้ายตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ
ไปบูมากๆก็เดี๋ยวจะไม่จบเอาครับ
ครับ
แต่แต่เห็นแวบๆเจ้าโต๊ะกลางหลุดออกไปไหนครับ
โต๊ะกลาง
ขยับลงไปแล้วครับตอนนี้ครับเอาตรงนี้ตัดไปในกลุ่มนี้ครับ Easy Time พุทธมณฑลสายสี่ครับหมายเลขสิบเอ็ดครับสถาบุตรคองครับ ซึ่งสถาบุตรคองและก็ประกรณ์ธรรมโชตินะครับอยู่ในอันดับที่สิบห้าและสิบหกครับ
โอ้ปกรณ์ธรรมโชคนี่เข้าไปถอดแก้มทิ้งเลยนะเมื่อกี้เห็นเลยครับแก้มนี่ไม่มีเลยครับ
อืม ไม่มีเลยครับอ่านี่ครับมายังอยู่ครับนี่ครับบุญยางชลบุรีครับไหนๆก็สนามสุดท้ายครับต้องเล่นอยู่ในเกมครับโอ้โห นี่ครับน้องนทก็ยังอยู่ครับนี่ครับหมายเลขหกครับกำลังเข้าสู่ทางตรงครับน้องนทครับ
นดนี่นดนี่ไม่เหลือทั้งแก้มทั้งกันชนครับ
น้องนทบอกโอ้โหเสียดายจริงๆครับในสนามนี้ครับมันเกิด เหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นในตรงนั้นนะครับ
นี่แค่หนึ่งนี่ สามจุดศูนย์ นะ
ครับ
แล้วเดี๋ยว หนึ่งจุดเก้า เนี่ย โอ้มันยิ่งกว่านี้ครับ อ้าวตอนนี้ผู้นำยังคงเป็นสุภกิจประกาศวัฒน์มาดูคู่นี้ครับ
โอ้โห คู่นี้ครับขยับไปแล้วครับโต๊ะกลางตกไปจริงๆด้วยเห็นไหมครับผมบอกแล้วโต๊ะกลางหายไปแล้วครับ โต๊ะกลางไปหล่นไปนู่นเลยครับอันดับที่ห้าเลยครับโอ้โหเบสทูโบยำนำครับโต้งสตันกดดันตามครับโต้งสตันมาเรื่อยๆแล้วครับโต้งสตันครับโอ้โหดูกับเบสครับดูครับแทบสิงห์ครับลากเข้ามาสู่ทีสี่ครับเพื่อนๆดูตรงทีสี่ดีครับในสนามดูให้ดีครับดูครับโผล่มาแล้วครับทีสี่ครับโอ้โห
โยนมา
โยนมาอย่างนี้โอ้โห
โอ้แล้วโยนมาลึกเกินโต้สตันโต้สตันตรงนี้แซงไม่ได้นะครับเพราะเมื่อกี้ออก run off มานี่ถ้าแซงนี่มีปัญหาทันทีครับ
โอ้เดือดจริงๆครับคู่นี้อย่างเดือดเลยครับโอ้ขออภัยครับผมมือใหม่อะนี่มือใหม่นะครับเนี่ยโอ้ไม่น่าใช่แล้วนะขับขนาดนี้ครับ
<laughs> โอ้แล้วด้านหน้าครับเบสธนพลชูเจริญผลนี่ คู่นี้นี่เขาเรียกว่าคู่รักคู่แค้นเจอกันมาหลายรายการแล้วครับแล้วนี่พอมาเป็นในรุ่นของ One Make Race ซึ่งรถใกล้เคียงกันนี่สนุกและจะไรยังไงตรงนี้โต้
โอ้ ยเฮ้ยโอ้โหโต้งโต้งโต้งโอ้โหโต้งครับอืม
หักเป็นหักเลี้ยวเป็นเลี้ยวจริงๆนะสำหรับโต้งสตันนี่
โอ้ยดูครับเป็นไงฮะ เป็นไงฮะพลานุภาพไร้ขีดจำกัดไหมฮะ
ครับ
นี่ฮะสุดยอดไหมครับรถยนต์ISUZUเป็นไงฮะดูฮะดูครับดูเขาขับกันครับพลานุภาพไร้ขีดจำกัดครับเป็นไงครับ
โอ้โห อย่างที่บอกครับหักเป็นหักเลี้ยวเป็นเลี้ยวครับตรงนี้สำหรับรถหมายเลขห้าสิบเก้าแล้วก็รถหมายเลขยี่สิบสองครับ
นี่แหละครับมาความมันใน ISUZU สามจุดศูนย์ ครับ ใครที่สนใจแบบนี้นะครับมาลงทำการแข่งขันได้นะครับ
ครับ
นี่ครับมานาคาเฟ่ยังอยู่ในเกมครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์ครับ
มีผลเรื่องคะแนนครับก็ต้องเอาให้จบครับ
มีผลครับประคองไว้ครับประคองไว้เพราะทุกคนมีคะแนนที่ส่งผลต่อแชมป์ประจำปีแน่ๆ
ครับ
นะครับส่วนเจ้าฉัดนี่นำยาวๆไปแล้ว
ครับ
นะครับถ้าฉัดจบแบบนี้คงไม่พลาดครับกับแชมป์ประจำปี
ก็ถ้วยหน้าจะไปที่บุญยางฉะเชิงเทราแน่นอน
ถูกต้องครับ
ครับ
มามาดูตรงนี้ครับบุญยางชลบุรีครับกับน้องนทยังอยู่ครับโอ้โหนทใจสู้มากครับคอสมิกวิวครับน้องนทครับโอ้โหสุดยอดครับยังอยู่ในเกมครับเอาแล้วครับมาเจอกับคู่กรณีครับโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โห side by side side by side
ซับไป ซับไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 ทำอะไรกัน
โอ้โหเฮ้ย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 โอ้โห side by side ครับนทนทโอ้โห ใจเย็นใจเย็นครับโอ้โหดูพี่อ้นครับพี่อ้นพี่อ้นบังอย่างนี้ครับไม่ให้นทเข้าลายเลยครับโอ้โหโน้
โอ ย
ย
โหดแบบนี้จริงครับพี่อ้นบอกว่าออกไปก็ไม่ต้องเข้ามา
โอ้โหพี่อ้นนี่เก๋าจริงๆครับ
ครับ
บังอย่างนี้เลยครับบังทั้งมิดเลยฮะน้องนทต้องบานออกมาครับแชร์แท็กออกมาครับ
แล้วถ้าแบบนี้ครับงานนี้สนุกครับเพราะโค้งหน้านี่ turn สามยูเทิร์นครับผมว่านดน่าจะเอาครับ
โนตบอกพร้อมพร้อมครับพี่ผมพร้อมครับพี่
ผมพร้อมพรีแล้วครับหน้ารถผมอย่างนี้ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ
ผมพร้อมครับพี่ โอ้โหโนตเบรกเบรกตรงนี้ควันท่วมเลยครับอ้าวมาตรงนี้ครับเจ้าสัวอีกคนนึงครับเจ็ดสิบแปดนะครับ
อีที่ไทยกับ เอ็ม แม็ก นครสวรรค์ครับ
<laughs> อ่านแล้วครับอีที่ทายพุทธมณฑลครับกับนครสวรรค์ครับเจอกันครับ นี่เจ้าสัวขับกันนะครับเนี่ย อืม ดูครับยังไปได้นะครับยังไปได้อยู่ในจังหวะนี้
ครับ
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะว่าอยู่ในตำแหน่งไหนอ่าน่าอยู่ในสิบเอ็ดสิบสองนะครับก็บุญญาไงครับสิบเอ็ดสิบสองปกรณ์ธรรมโชคก็อยู่ที่ระดับสิบสองนะครับ
เบอร์อะไรเอ่ย บุญยา ง อ๋อสิบ สิบ สิบเอ็ด สิบสองครับ
นะในกลุ่มนี้นะครับ
ครับ
โอ้ใจสู้จริงๆครับโอ้โห สามพัน คนดูครับขอบคุณมากครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ สามพัน คนดูครับ
ครับ
เยอะจริงๆครับอันนี้ครับชมหน้าครับผู้นำอยู่ในตอนนี้ครับอันดับหนึ่งครับสุภกิจพระแก้ววสินในดิวิชั่นหนึ่งครับกับ สามจุดศูนย์ ครับบุญยางฉะเชิงเทราครับ Workshop Racing ครับแปดริ้วนั่นเอง
มา มาตรงนี้เขาจะก็จะรับป้ายเหลืออีกเพียงแค่สองรอบเท่านั้นครับกับการแข่งขันในรุ่นของ สามจุดศูนย์ ครับ
โอ้มาดูคู่นี้ดีกว่าครับนี่คือ ปีปี สองพันยี่สิบสอง รับรองครับนะครับเหนื่อยแน่ๆครับเห็นสองคนนี้ครับ โอ้โหหมายเลขสองสิบสองครับธนวัฒน์สุวรรณรัตน์นี่นะครับหรือโต้งสตันนะครับแล้วก็ธนพลชูเจริญผลนะครับหรือเบสโทโบยำนะครับ
ฤดูกาลหน้านี้เรา
ฤดูกาลหน้านี่รับรองครับหายใจทางเหงือกแน่นอนครับพวกผมนะฮะ
<laughs>
นี่ครับยังอยู่ในเกมครับนี่ครับแชปเลอร์ครับ วุฒิพัฒน์คงกิติพงศ์แต่อันดับตกลงไปเรื่อยๆครับแหมน่าเสียดายจริงๆครับในจังหวะนี้
วุฒิพัฒน์นี่น่าก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ประคองละ
ถูกต้องครับต้องประคองกันแล้วนะครับเขา
ครับ ครับผม
ยังไงก็ได้แชมป์ในตัวเองอ้าวนี่ครับพี่น้ำลักกี้สปีดครับขอมาอยู่ในเฟรมด้วยครับนี่ครับพี่น้ำลักกี้สปีดครับแหม มาแล้วครับนี่ครับเจ้าพ่อ wrap รถเมืองไทยครับเบอร์ศูนย์ครับลักกี้สปีดครับเรียกว่าใครที่ wrap รถต้องลักกี้สปีดครับ
เมื่อวานนี้นี่พลาด
นี่จากเปรียวอ่าฮะ
พลาดท่าไปลงบ่อกรวดฮะ
มาพาไปนิดนึงครับนี่ครับมือใหม่เหมือนกันนะครับหน้าลักกี้สปีด
ครับ อืม
นะฮะ
โหแล้วมือใหม่โดดมาขับ สามจุดศูนย์ เลยนะ
ครับนี่หมายเลขเก้าสิบเก้าที่อยู่ด้านหน้านี้
ไม่ธรรมดา
หมายเลขเก้าสิบเก้าเอ่อรายชื่อไม่ขึ้นเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อสุภมงคล
เก้าสิบเก้านี่สุภมงคลเดชเพชรครับ
เดชเพชรครับสุภมงคลเดชเพชร
เอส เอ็มเคครับ
เอส เอ็มเค นะครับ จากเอ่อ เอส เอ็ม เค Racing Shop เพชรบุรีครับ
ครับ ดินแดนแห่งขนมหม้อแกงครับ
ก็โห
แม่กิมไลแม่กิมลุยแม่กิมลัง
พูดเลย
แม่เลยไปแล้ว
พูดหิวเลยครับไม่ใช่ครับมันมันแม่
<laughs>
เอาละครับเหลือเพียงสองรอบเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับสองรอบเท่านั้นครับ
ครับ
แชมป์ประจำปีก็จะตกเป็นของเอ่อเอ้ยพี่อ้น
เฮ้ยพี่อ้นพี่อ้น
พี่อ้นครับพี่อ้นพี่อ้นยังอ่ะพี่อ้นแบบนี้ครับโอ้โห
พี่อ้น เมื่อกี้เหมือนพี่อ้นเลี้ยวไม่เข้าหรือเปล่าครับ
เลี้ยวไม่เข้าครับมาแรงจัดครับโอ้โหหมายเลขเก้าสิบเก้าใจหายแวบเลยครับสุภาพมงคลเดชเพชรครับเมื่อกี้โอ้โห
ดีนะว่าหลบออกไปได้นะฮะ
ดีถึงต้องออกไปครับนี่ครับเจ้าฉัดครับตัดมาดูอันดับที่หนึ่งครับตรงนี้ครับบุญยางฉะเชิงเทรา Work Shop Racing ครับ
ครับ
นี่ครับฉัดบอกโอ้โหมารับรอบสุดท้ายครับ
รอบสุดท้ายแล้วตอนนี้
นี่ครับกับโต้งสตันครับหมายเลขยี่สิบสองจาก เอ็ม เค หนุ่มเม้งนั่นเองครับ
ครับ
และห้าสิบเก้าครับ ธนพลชูเจริญผลเบสเทอร์โบยัม
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
เอ่อ ฮะ
สารวัตรสุวรรณรัตน์กับธนพลชูเจริญผลน่ะ
ครับ ครับ
เขาไม่มีผลอยู่แล้วคู่นี้
ครับเข้าใจ
เพราะฉะนั้นพอขยับขึ้นมาเนี่ยไซมอนจะขยับมาเป็นที่สอง
ฮะ ครับ โอ้โหหมายเลขยี่สิบแปดเอาอีกคนนึงครับเก๋ออโตแม็กครับโอ้โหตัวโต๊ะกลางครับโต๊ะกลางครับโต๊ะกลางครับยังไงครับโต๊ะกลางครับหมายเลขเก้าสิบแปดครับ
นี่ตกกลับ โต๊ะกลางนี่เติมน้ำเยอะทุกโค้งเลยครับ
โอ้โห <laughs> ล้น
ล้นนะ
ล้น ล้นครับเอาโหตามมากดดันโดยชัยวัฒน์ขุนยศโยธาครับหมายเลขยี่สิบแปดครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย
โอ้โหเกมแบบนี้อย่างที่บอกครับมันมันแล้วมันเดือดตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วก็ไล่บี้กันมาตลอดทางครับ
ครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปนะรุ่นต่อไปมารอแล้วนะครับรุ่นต่อไปนะครับ รุ่นของ ดูหน่อยดูทัวร์ไว้ ครับในรุ่นต่อไปครับเอ่อเป็นการแข่งขันของรุ่น โอ พี โอ เค ครับ พี ที ที Lubricant ครับครับ ความมันในรุ่นใหญ่ของรถเก๋งครับ โอ พี โอ เค ครับติด Transporter ได้เลยครับ ปากทางพิษครับเชิญครับ นี่แหละครับ มันแบบนี้เลยครับคอยติดตามโอ้โหถึงก็ยกมือให้เลยครับมาโต๊ะกลางครับโอ้โห
ครับ
เขาเอ่อแบบยกให้เพราะว่าเออเป็นคนละรุ่นกันฮะคนละรุ่นคนละรุ่นคนละรุ่น
ฮะ คนละรุ่นกันคนโต๊ะกังนี่อยู่ในรุ่นของดิวิชั่นหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
นะครับในขณะที่เมื่อกี้นี่รถหมายเลข
เป็นดี สอง ครับ
อ่าดีสองยี่สิบแปดครับชัยวัฒน์คุณยศโยธา
นั่นแหละดีสองใช่ครับ
ดีสองขีดสองครับ
ใช่ครับ อ่าส่วนตอนนี้นะครับนี่ครับผู้นำนะฮะและจะได้แชมป์ไปนะครับนี่น่าจะเป็นเจ้าฉัดครับหมายเลขห้าสิบหนึ่งเนี่ยนะฮะห้าสิบเอ็ดเนี่ยนะครับบุญยางฉะเชิงเทราครับโอ้โหกองเชียร์ชาวแปดริ้ว
ครับ
Work Shop Racing ที่ดูกันอยู่นะครับต้องฉลองแล้วครับอีกไม่กี่โค้งครับต้องฉลองแล้วครับนี่ครับ
ครับ ถ้วยประจำสนาม
แน่นอนครับ
และว่าที่ถ้วยแชมป์ประจำปีครับ
มาแล้วครับเข้ามาแล้วครับกับ สามจุดศูนย์ นี่ครับเรียบร้อย
สุภกิจพระแก้ววสินครับ
พระแก้ววศินโอ้โหแล้วโต้งสตันครับมาลองรถแล้วจบในอันดับที่สองไปครับธนวัฒน์สุวัฒน์สุวรรณรัตน์ครับนี่ครับพี่น้องชาว บุรีรัมย์ครับไซมอนมะปะเขครับและณัฐพงษ์เหลาคมครับตามต่อมา
ครับ
นี่ครับหมายเลขหกสิบแปดครับพันธดลแซ่เตียวโอ้โหขยับมาดีเลยครับ โอ้พันธดลแซ่เตียวนะครับจากบ่อวินครับ
และก็ขยับมานี้ครับตำ
และนี่ครับขวัญชัยมหาชนแชปเลอร์ครับ
ตำแหน่งที่หกครับ
มาแล้วครับวุฒิพัฒน์พงศ์กิติพงศ์ครับโอ้โหจากแชปเลอร์ครับ
เรียบร้อย
ไล่เลียงกันเข้ามาครับตรงนี้ครับยินดีด้วยครับกับนักแข่งทุกท่านครับยินดีด้วยนะครับ
ครับ แต่ผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับในรุ่นของ ISUZU One Make Race หนึ่งจุดเก้า นะครับรุ่นนี้ก็มันและสนุกสนานไม่แพ้กันแต่ก่อนหน้านั้นครับมาดูการแข่งขันในรุ่นของ โอ พี โอ เค หนึ่งจุดห้า อีกหนึ่งรุ่นก็มันเหมือนกัน The Winner ครับ สุภกิจพระแก้ววสินครับแชมป์ประจำสนามครับและว่าที่แชมป์ประจำปีในรุ่นของ สามจุดศูนย์ ครับ สุดยอดจริงครับอาศัยช่วงชุลมุนครับแล้วก็หลบหนีไปแล้วก็ซัดยาวหนีไม่สนใจใครเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเราไปดูไฮไฮไฮไลท์แล้วก็มีสัมภาษณ์นะนักแข่งนะครับ
จ้า
โอ้โหเดือดจริงๆเลยนะครับ
สรุปห้าอันดับ overall ครับอันดับหนึ่งสุภกิจพระแก้ววศินอันดับสองธนวัฒน์สุวรรณรัตน์สมรมาประเคนอันดับสามครับณัฐพงษ์เหลาคมครับและพันธดลแซ่เตียว